ขายดีบ่คะ
ก็พอได้อยู่ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูป เฮ็ดเองบ่คะนี่คะ
ค่ะเป็นงานทำเองทุกชิ้นงานค่ะ
ทำเองไม่ ได้ทำหลายคนนะคะเนาะ
ก็ทำคนในชุมชนก็ประมาณ6-7 คนค่ะ
โอ้ประมาณ6-7 คนนะคะ ขออนุญาตดูด้วยนะคะ นี่เอาไปอัปเดตลง YouTube แล้วค่ะ สวยนะคะพวกนี้ใบเท่าไหร่คะพวกนี้ค่ะ
ตัวนี้299ค่ะ
อ๋อ อันนี้ส่งออกนอกไหมพี่เป็นสินค้าโอท็อปใช่ไหมคะ
เป็นสินค้าโอท็อป
สินค้าโอท็อปนะคะพี่น้อง นี่เห็นไหมคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือ ส่วนมากเห็นหน่วยงานราชการเพิ่นพากันพายพากันหิวเลยค่ะพี่น้อง แถวศาลากลางเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นพากันหิวแบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ๊ะ ที่ฝากกันเลยพามาเห็นกันเลยมารีวิวนะคะ มารีวิวให้กับ กลุ่มนะคะแม่บ้านอันนี้ กลุ่มทอผ้านะคะ อันแบบประเภทตะนางนี่ผืนจักบาทอันใบจักบาทค่ะ
ตัวนี้ใบละ100ค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะแบบผ้าแพรผ้านางก็มี เดี๋ยวไปดูพวงกุญแจนะคะพี่น้องคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปผ้า จากผ้าน้องนุ่นน้องแนนอำเภอปทุมราชวงศามากไก่เนาะค่ะเนาะ มาทุกมือบ่คะ
ค่ะ ปกติกับเสาร์อาทิตย์ก็วันหยุดนะคะเลิกค่ะแต่ว่าช่วงนี้บ่มีงานไปทางอื่นก็ว่าจะมามื้อใดว่างก็มานะคะ
อ๋อ อ๋อ
หาค่าเทอมให้ลูกก่อน
อันนี้มันเขาเอิ่นอย่างอันนี้ค่ะ
เป็นสร้อยคอค่ะ
อ๋อสร้อยคอ อันนี้
อันนี้เป็นสายคล้องแมสค่ะ
สายคล้องแมสนะคะ เดี๋ยวจะฟ้าจะเอาสายคล้องแมสค่ะเพราะว่าชอบนะคะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเขาจะรณรงค์แล้วจะไม่ได้ให้ใส่แล้วแต่เราก็ต้องได้ใส่เพราะเราเดินทางไกล
ชิ้นละ39 3ชิ้น100ค่ะสายคล้องแมส
สายคล้องแมสนะคะ พวกนี้เหรอคะอันนี้อะไร
ตัวไหนคะตัวนี้จะเป็นห้อยพระค่ะเส้นละ20ค่ะ
หอยยังคะนี่
ตัวนี้จะเป็นคล้องแมทอยู่ค่ะตัวสายสีดำจะเป็นห้อยพระ
อ๋อห้อยพระ
ถ้าเป็นรุ่นนี้ รุ่นนั้น39ถ้าเป็นรุ่นนี้20ค่ะ
อันนี้บ่มันเป็นตะขาดไว้ตัวนี้
อ๋อค่ะนี่ค่ะเชือกต้นนี้ค่ะ
บ่คะ
เป็นเชือกหนังเชือกอันนี้
อันนี้เป็นเชือกอันนี้บ่คะไม่ขาดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ขาดค่ะ
อ๋ออ๋อ คือเห็นหน่อยดีนะหนูว่า เดี๋ยวนะคะ พี่น้องคะเห็นแล้วบ่ได้ด้วยความสวยความงาม เพื่อนบอกว่าไม่ขาดนะคะอันนี้
เป็นเชือกคัตตันเชือกหนังค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะใส่แบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้
ไหนคะ
แบบนี้แม่นบ่คะ
ใช่ค่ะ
พี่เขาบอกว่าไม่ขาดถ้าไม่ขาดเราก็จะเอาแบบนี้เราชอบแบบนี้ สวยดีค่ะพี่น้องจ้า ซอยแม่บ้านเฮานะพี่น้อง ก็เลือกอยู่นะคะชอบสีที่แบบว่า นี่ค่ะสวยไหม อันนี้เส้นเท่าไหร่คะ
39 3
นี่เห็นไหมคะ
เส้น 100ค่ะ
คือมันสวยไงค่ะสวยมากเลย
ทำจากหลอดได้จริงๆนะคะ
ทำจากกอด ได้จริงๆนะคะพี่น้องก็จะประมาณนี้แหละค่ะเส้นละ39 บาทนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือ ช่วยอุดหนุนนะคะผ่านมา ก็อุดหนุนได้นะคะอยู่ที่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองค่ะ
พุทธอุทยานพระ
พระมงคลมิ่งเมือง
มงคลมิ่งเมืองนะคะก็ขับรถผ่านแล้วก็ขับผ่านไปไกลละนะคะก็เลยเห็นก็เลยกลับมานะคะเพราะว่าผ่านมาจังหวัดอำนาจก็บ่เคยได้เข้ามาตรงนี้จักเถื่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เข้ามาก็มาแล้วก็สบายใจไปไหว้หลวงปู่แสงมาค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยมาแวะอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องก็ได้คลิปแล้วก็กลับไปให้กับเพื่อนๆนะคะชาว YouTube ได้ดูกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณมากๆค่ะ